เอาล่ะ สวัสดีจ้าทุกคน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel นะคะ วันนี้จะมาถ่ายกิจวัตรประจำวันของจริงใจหนึ่งวันให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ตอนนี้เป็นตอนเช้าเราก็เพิ่งตื่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเนาะ จะได้แบบว่าไม่เสียเวลานะคะ วันนี้เราจะไปเดินห้างกัน ซึ่งแบบแน่นอนว่าเราไปห้างเราก็ต้องได้ทำอะไรหลายอย่างแน่นอน เพราะว่าห้างอ่ะมันใหญ่มาก แล้วมันเปิดใหม่ด้วยไง เออขอนั่งแช่อ่างก่อนนะคะ สบาย โอ้โห ตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตื่นอะไรตั้งแต่เช้ามืด แต่ว่าร่างกายมันตื่นให้เราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตื่นไปก่อน โอเคมาเข้าห้องน้ำสักนิดนึง เฮ้ยทุกคนอย่ามองนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามองแล้วก็แย่แน่เลยค่ะ ทุกคนต้องเห็นแน่ๆเลย โอเค เอาเป็นว่า <laughs> ทุกคนไม่ใช่คนที่แบบว่าลามกอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ อืม เราเชื่อใจทุกคนค่ะ โอเคมาแปรงฟันกันดีกว่านะคะ วันนี้คิดเอาไว้ว่าจะไปทำฟันไปดูหนัง แล้วก็เอ่อไปซื้อหนังสือด้วย วางแผนไว้แบบว่าจะไปทำหลายอย่างมากเลยแหละทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องรอติดตามชมเลยนะว่าเราจะไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขอขึ้นไปแต่งหน้าที่ห้องแป๊บนึงนะทุกคน นี่ก็คือบ้านของเรานะ บ้านใหญ่มากๆเลยแหละ อืม แต่งหน้าสักนิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆก็แบบแค่แบบโบะหน้านิดหน่อยอะนะ นิดหน่อยเออเออนั่นแหละ แล้วก็แบบอาจจะทาลิปสติกด้วยสักนิดนึงอะแต่ก็อาจจะยังมองไม่เห็นนั่นแหละเออ เพราะว่าแบบเราก็เราเราเดินอะเราไม่ได้เดินถอยหลัง <laughs> โอเคมาเรามาทำกับข้าวกินดีกว่านะคะ เช้านี้ เราควรทำอะไรกินดีทำข้าวผัดแล้วกันเนาะข้าวผัดกินง่ายมากเลย เป็นข้าวผัดกุ้ง ทุกคนจะกินด้วยกันไหมอะอยากกินด้วยเปล่าเนี่ย อร่อยนะฝีมือเราอะต้องลองกินแล้วแหละนะ อร่อยแน่นอนเชื่อใจแล้วนะ โอเค อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอนั่งทำ end screen สักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าถ้าทำ YouTube เนี่ย แล้วก็ต้องใส่ end screen ด้วยเพื่อที่จะได้ดึงดูดผู้ชมทางบ้านที่กดติดตาม แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะ เอาเป็นว่าตอนนี้แบบเดี๋ยวกลัวจะแบบกลัวจะสายอะนะ เดี๋ยวกลัวตอนเย็นจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น เอาเป็นว่าเราเดินทางมาห้างแล้ว เย้ เดินทางมาถึงแล้วค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในห้างกันเลยดีกว่า โอ้ ห้างใหญ่มาก ห้างใหญ่จริงๆ โอ้ มีคนด้วยอะ <laughs> มีคนด้วยค่ะทุกคน ไหนดูซิ ตรงนี้จะเป็นแบบ food food court food center อะไรพวกนี้เนาะ เออ ก็จะมีของกินหลายอย่างให้เราได้เลือกซื้อเลยอะมี The Rose Cafe ด้วยอะไรอะขอจิบกาแฟสักแก้วนึงได้ไหม เพราะว่ารู้สึกง่วงนอนมาก อยากจิบกาแฟสักนิดนึงในยามเช้า โอเค มาเรา ขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่านะคะ เราจะขึ้นไปชั้นบนวู้ มา มาซื้อหนังสือกันดีกว่าค่ะ Bookstore เออ ก็คือแบบพวกชอบอ่านหนังสือนะ อ่านแบบ อ่านไม่ถึงสองวันก็หมดแล้วนะคะ ก็คืออ่านวันเดียวจบเลย โอเค เราเอาหนังสือเล่มนี้แล้วกันลองอ่านดูหน่อยว่า มันสนุกไหม แต่ดูโดยรวมแล้วก็น่าจะสนุกหมดแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราไปจ่ายตังค์กันเลยดีกว่าทุกคน จะได้ไม่เสียเวลานะ เออ โอเคค่ะ เก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อย มาทำฟันกันดีกว่าทุกคน ไม่ได้หาหมอฟันนานมากเลย โอเคมา เอ็กซเรย์ฟัน โอ้ นี่คือฟันเราเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะทำไมเราถึงไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ สงสัยแบบตอนที่เรามาทำฟันเรายังคงเป็นเด็ก เอาเป็นว่าฟันสะอาดดี เรียบร้อย งั้นเอาเป็นว่าเราขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามดีกว่า เพื่อที่จะได้ไปดูหนังนะคะ เย่เย่ มาขึ้นลิฟต์เลย ชั้นสามชุบ นี่โหมีร้านเบอร์เกอร์ควีนมาดักหน้าเราเลยอะ แล้วก็ร้านเดิมนะคะ The Rose Cafe ที่เราเพิ่งซื้อซื้อกาแฟมาจิบไป เมื่อ ไม่นานมานี้นะคะ เออ มาเข้าห้องน้ำก่อนดูหนัง เดี๋ยวแบบว่าอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบ อยากเข้าห้องน้ำตอนที่หนังกำลังแบบดำเนินอยู่ เดี๋ยวเราจะดูหนังไม่รู้เรื่องนะคะ เออ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ เข้าไปเลยจ้า ก่อนอื่นขอกดตัวหนังก่อน ชึบชึบ สักนิดนึงนะคะ สักนิดนึง โอเค แล้วก็ซื้อป๊อปคอร์นเพื่อเอาเข้าไปนั่งกินในโรงหนังด้วย จะได้แบบว่ากินไปดูไปเพลินๆนะคะ เออ โห โรงหนังมันดูแบบดูดีมีสกุลมากเลยนะ เราจะเดินไปเรื่อยๆกันนะคะ โอเค ถึงโรงหนังแล้ว เรามาดูหนังกันดีกว่านะคะ อืม อร่อยอะทุกคนอยากกินด้วยกันบ้างไหมอะเออ อยากกินด้วยกันไหมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะ บ๊ายบาย